สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพบกับรายการสามัคคีประชาชนประจำวันพุธนะครับ ซึ่งทุกวันพุธเราก็จะคุยกันในมิติที่กระทบกับชุมชน ซึ่งชุมชนถือเป็นชุมชนพื้นฐานของคนไทย ซึ่งเป็นคนไทยพื้นถิ่น หรือเรียกว่าทุนพื้นถิ่น ซึ่งวันนี้รับผลกระทบทั้งในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคม จนมีคำถามว่าตกลงแล้วสังคมไทยคืออะไร และวันนี้ก็มีการส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยววิถีไทยนะครับ แล้วก็มีข่าวใหญ่ที่หลายท่านติดตามก็คือการยกเลิกกฎอัยการศึก แล้วก็ใช้มาตรา สี่สิบสี่ รวมถึงการปฏิรูปการเมือง โดยเฉพาะการแก้ไข รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของบ้านเมือง เวลาเดียวกันก็มีการไปดำเนินการกับผู้ที่บุกรุกที่สาธารณะ ที่เรียกว่าโบนันซ่า ซึ่งหลายท่านก็ติดตามแล้วนะครับว่ามีความเกี่ยวพันกับนักการเมืองอย่างมากทีเดียว และวันนี้ผู้ที่จะมาคุยกับท่านผู้ชมนะครับสองท่าน ท่านแรกก็เป็น สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ซึ่งก็จะ คุ้นเคยกับท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับ ท่านหาญณรงค์เยาวเลิศครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่ง หลายท่านก็รู้ว่าท่านเป็นนักสู้ แล้วก็เป็นนักเขียน ซึ่งเขียนบทบาทเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์ ให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามเรื่องราวของบ้านเมืองในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับ ท่านอดีตสสวัชระเพชรทองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เราเริ่มต้นจากเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองดีไหมครับ ว่าเวลานี้ ถ้ามองในแง่ความมั่นคง แล้วก็มีการพูดถึงการยกเลิกกฎอัยการศึก ซึ่งต่างชาติที่เข้ามาแทรกแซง แล้วกดดันประเทศไทยก็มักจะเอาเรื่องประชาธิปไตยมาเป็นตัวกดดันกับเรื่องสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะเรื่องการค้ามนุษย์ จนเราต้องมีการดำเนินการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างในฐานะที่อยู่ในสังคมโลก การแก้ไขรัฐธรรมนูญเวลานี้จะสามารถแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ได้ไหมครับ
ถามผมก่อน
ครับ ถามท่านเลยครับ
ครับ
แต่นี่ก่อนจะไปถามท่าน ท่านมีหนังสือใช่ไหมครับที่ท่านเขียน อาจจะอาจจะ
ผม
พูดถึงหนังสือท่านสัก สักครู่ก่อนจะเข้ารายการกันนะครับ
ได้ครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือที่ ท่านชวนหลีกภัย
ครับ
บอกว่าเป็นหนังสือ ที่เขียนได้ดีมากครับ
ครับ
ชื่อระบบทักษิณจุดเริ่มต้นและจุดจบ
ครับ
ผู้เขียนเป็น อดีตอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อ๋อครับ
นะครับ ท่านใช้นามปากกาว่าสำนึกบุญคุณแผ่นดิน
ครับ
ส่วนผมนั้นเป็นเพียงบรรณาธิการครับ
ครับ
ครับ และขณะนี้พิมพ์ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้วครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็น
หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปและในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครับ
ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะไป ซื้อหามาอ่านได้
ครับ
ครับครับ
เป็นความจริงที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์
ครับ
ครับ ส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญในขณะนี้วันนี้เราก็มีท่านสปช
ครับ
นะครับ มานั่งอยู่ด้วยก็จะได้คุยกัน
ครับ
เพราะ ท่านอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณเนี่ย ดูเหมือนว่าท่านกำลังจะผูกขาด
ครับ
การเขียน รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่เพียงผู้เดียว
อืม ครับ เพราะท่านเป็นประธานยกร่าง
ครับ
ก็เลยเหมือนกับว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เขียนลูกว่าจะเอาเรื่องอะไรไม่เอาเรื่องอะไร มีพิมพ์เขียวหรือไม่มีพิมพ์เขียว
ครับ
อืม
เท่านั้นยังไม่พอครับท่วงทำนองท่าทีที่ท่านแสดงออกเนี่ยดูเสมือนว่า
ครับ
ท่านมีความประสงค์ที่จะให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับเป็นไปในทิศทางที่ท่านต้องการ
ครับ ครับ
นี่คือบันทึก หลักการใหม่นะครับของ รัฐธรรมนูญฉบับที่กำลังจะออกมา
ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะออกมาหรือไม่นะครับ แต่ในหลักการใหม่อันนี้เนี่ยผมได้ท้วงติงไว้แล้ว
ครับ
สิบประเด็นด้วยกันนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่การที่ให้สสเขต จากเดิมมีสามร้อยเจ็ดสิบห้าคน ลดเหลือสองร้อยห้าสิบคน
ครับ
คือจากเดิมสสหนึ่งคนดูแล ประชาชน หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ครับ
เพิ่มเป็นสสหนึ่งคนดูแลประชาชนถึง สองแสนหกหมื่น คนโดยประมาณ
ครับ
เดิม หนึ่งแสนห้าหมื่น
ขึ้นมา
คน
ขึ้นมาอีกแสนหนึ่งง่ายๆครับ
ครับก็ยังดูแลไม่ทั่วถึงแล้วนะครับก็ยังไปผลักภาระให้สสเขตดูแลสส
อืม ครับ ดูแลประชาชนครับ
ดูแลพี่น้องประชาชน มากเพิ่มขึ้น
ครับ
ถึง หนึ่งแสน
ครับ
คนโดยประมาณ
ครับ
นะครับ และสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
เพิ่มเป็นสองร้อยคนครับและให้มีการเลือกแบบ Open List
ครับ
คือกาพรรค ครั้งหนึ่งยังไม่พอแล้วต้องมาเลือกตัวบุคคลอีก
ครับ
แต่ละโซนเนี่ยเห็นว่าท่านผู้เชี่ยวชาญที่กำลังออกแบบจะออกแบบเป็นหกโซนทั่วทั้งประเทศนะครับ
ครับ
ในแต่ละโซนนั้นพี่น้องประชาชน เลือกได้อีกหนึ่งคน
ครับ
คือกาสสเขตเนี่ยได้หนึ่งคนหนึ่งเขตแล้ว
ครับ
กาพรรคได้หนึ่งใบและยังมากาผู้แทนได้อีกหนึ่งคน
ครับ อืม
ผมก็ไม่ทราบว่าจะใช้กระดานทั้งหมดกี่กระดานนะครับ
ครับ
และเป็นอย่างนี้จะทำให้ พูดตรงๆนะครับว่า ในหมู่ผู้สมัครเนี่ยจะไม่มีความสามัคคีกัน
ครับ อืม
เพราะอะไรครับเพราะเดิมนั้นกาปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยกาให้พรรคเบอร์เดียว เราก็สามัคคีกันกากันให้พรรค แต่นี่ไป เลือกพรรคแล้วให้มาเลือกตัวบุคคลอีก
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นระบบที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกนะครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ไหมครับว่าคราวก่อนมีสสบัญชีรายชื่อแล้วก็ไปสอดไส้เอาใครก็ไม่รู้ที่ประชาชนไม่ต้องการก็เลยพยายามจะเปิดว่าแม้บัญชีรายชื่อก็จะให้เจาะเข้าไปด้วย มันจะสร้างความยุ่งยากมากขึ้นใช่ไหมครับ
คือ เขา มันไม่ได้สร้างความยุ่งยากครับ
ครับอืม
แต่ว่า อาจารย์บวรศักดิ์อ้างว่าเพื่อให้พลเมืองเป็นใหญ่
ครับอืม
แต่เพื่อให้พลเมืองเป็นใหญ่เนี่ย
ครับ
ทำไมท่านลดสสเขตเนี่ยจากสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนเหลือแค่สองร้อยห้าสิบคนครับ
ครับอืม
เท่ากับว่าพลเมืองเนี่ยจะไป หาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ยากขึ้น
ครับ
เพราะจำนวนสสมีน้อยลง และท่านบอกว่าเพื่อให้พลเมืองเป็นใหญ่แล้วทำไมวุฒิสมาชิกท่านได้มาจากการลากตั้งทั้งหมดครับสองร้อยคน
อืม งั้นต้องตอบหลักการตรงนี้ให้ชัดครับ
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านพูดมันขัดแย้งกันเองครับ
ครับ
และผมก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เปิดให้นายกรัฐมนตรี
ครับ
ไม่ได้มาจาก การเลือกตั้ง
ครับ
แต่นี่เห็นว่ากำลังจะเขียนเพื่อปิดช่องให้มันแคบลง
ครับ
ถ้าแคบลงก็ ต้องมาดูครับว่าควรจะเห็นด้วยหรือไม่นะครับเพราะโดยหลักการแล้วอย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์พฤษภาธมิฬที่มีพี่น้องประชาชนนิสิตนักศึกษาออกมาต่อสู้
<laughs> ครับ
เพื่อเรียกร้องในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนั้นประเด็นเดียวครับ นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
และในขณะนั้นพลเอกสุจินดาคราประยูร เสียสัตย์
ครับ
เมื่อเสียสัตย์ตบัดสัตย์
ครับประชาชนก็ออกมาคัดค้านครับ
กองทัพก็ไม่อยู่ครับ
ครับ
และ ที่ผมไม่เห็นด้วยก็คือว่าการให้สมาชิกวุฒิสภามาจากการลากตั้งทั้งหมด
ครับ
ซึ่งวันนี้เห็นมีข่าวบอกว่าจะมีการแก้ไขให้มีการเลือกตั้งจังหวัดละคน
ครับ ครับ
และมีการสรรหา แล้วมีการแต่งตั้ง
ครับ
คือเอาทุกระบบเลยมารวมกัน
ทุกระบบ <laughs> ครับ
คือตามมั่วครับ
ครับ <laughs>
และ ตามหลักการรัฐธรรมนูญใหม่ที่กำลังร่างนี้นะครับ ให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมีอำนาจในการตรวจสอบบุคคลที่จะมาเป็น รัฐมนตรี
ครับ
ล่วงหน้า ซึ่งตรงนี้ก็ไม่เคยเห็นรัฐธรรมนูญประเทศไหนในโลกนี้บัญญัติไว้อย่างนี้เหมือนกันครับ
ครับ
และที่สำคัญครับ ถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องตรวจสอบรัฐบาลโดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่แล้ว
ครับ
กลายเป็นว่าถ้าลงมติไม่ไว้วางใจ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ไม่ไว้วางใจลงมติชนะ
ครับ
นายกต้องยุบสภา
อืม
มีที่ไหนครับรัฐธรรมนูญอย่างนี้
ครับ
โดยหลักการแล้วนายกรัฐมนตรีต้องลาออกครับ
ครับ
และเปิดโอกาสให้พรรคฝ่ายค้านจัดตั้งรัฐบาล แต่การเขียนอย่างนี้เพื่อให้สสสิ้นสภาพไปพร้อมกับนายกรัฐมนตรี
อืม
ผมถามว่าท่านเขียนเพื่อ พลเอกท่านไหน
อืม
ไม่หนำซ้ำครับการจัดการเลือกตั้ง
ซึ่งซึ่ง ซึ่งหลักการตรงนี้ก็คือถ้าอภิปรายไม่วางใจนายกเนี่ยคือตัวนายกเป็นหลัก
ครับ
นายกก็ควรจะลาออกมากกว่าที่จะไปยุบสภา
ใช่ครับ
แล้วก็เปิดโอกาสให้สสพรรคฝ่ายค้านได้ขึ้นมาบริหารแทน
พรรคฝ่ายค้าน ใช่ครับ
โดยหลักการเดิมคืออย่างนั้นครับ
โดยหลักการเป็นอย่างนั้นครับ
ครับ
ซึ่งโดยนานาอารยประเทศก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ การกลายกับเป็นว่า
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ กับเอาตัวนายกรัฐมนตรีเป็นหลัก
ครับ
คือถ้านายกรัฐมนตรีแพ้ในสภาแล้วให้ยุบสภา
ครับ
จะเขียนบังคับให้ยุบสภา
อืม
แล้วสสที่ไหนครับก็อยากที่จะไปเลือกตั้งใหม่
ครับ
ก็อยากให้อายุสภาเนี่ยอยู่ยาวนานทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าประเทศใดก็ตาม
ครับ
แต่ที่น่าแปลกประหลาดก็คือว่า เดิมทีเรามีกกตจัดการเลือกตั้งครับ
ครับ
หลักการใหม่ หลักการใหม่ที่ที่ทำมันหนาอย่างนี้ครับหนาประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ยครับ
ครับ
หลักการใหม่ของท่านอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณครับ จะให้มีคณะกรรมการจัดการการเลือกตั้ง
ครับ
โดยมาจากปลัดกระทรวงต่างๆมิหนำซ้ำ
ครับ
มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
มาจากปลัดกระทรวงมหาดไทย
อืม
มาจากปลัดกระทรวงกลาโหม
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับ มหาดไทยกับตำรวจ ถ้ามีส่วนในการจัดการเลือกตั้ง
ครับ
ลองไปถามพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับ ว่าที่ซื้อเสียง ใครเป็นคนดำเนินการ ถ้าไม่ใช่นายอำเภอ
ครับ
ถ้าไม่ใช่ตำรวจ ถ้าไม่ใช่ปลัด ไม่ใช่ข้าราชการฝ่ายปกครองหรือ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
คนเหล่านี้เป็นตัวการในการซื้อเสียงให้กับนักการเมืองที่นิยมการซื้อเสียงทั้งนั้นครับ
แสดงว่าคนที่มีอำนาจอยู่เดิมเนี่ยมักจะใช้กลไกของรัฐนี่แหละเป็นตัวในการซื้อเสียงหรือทำให้การเลือกตั้งไม่สมบูรณ์
ถูกต้องครับ
โดยโดยพลเรือนเนี่ยโอกาสจะทำเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยากมากอืม
เป็นไปไม่ได้เลยครับ
ครับอืม
ถามพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ทางบ้านครับ
ครับ
ใครครับที่ซื้อเสียงถ้าไม่ใช่ข้าราชการไปดำเนินการให้นักการเมือง
บางครั้งก็ผ่านไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงบางทีก็ไปขอร้องพระอีกต่างหาก
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืม
และทำทุกวิธีการครับ
ครับ
เดิมกกตจัดการเลือกตั้ง ก็ดีอยู่แล้วครับ ถึงแม้ว่ากกตจะถูกวิพากษ์วิจารณ์บ้าง
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับแต่การที่จะจัดตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาจัดการเลือกตั้งแทนกกต
อืม
ในขณะที่กกตยังอยู่เนี่ย
อืม
เอาส่วนไหนคิดครับ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องยุบกกตทิ้งครับ แต่กกตยังมีอยู่ และกกตมีศักยภาพในการที่จะจัดการเลือกตั้งได้
ครับ
ท่านสร้างองค์กรใหม่ขึ้นมาโดยมี ตำรวจ
ครับ
โดยมีฝ่ายปกครองเป็นหลัก อย่างนี้เนี่ย พึ่งได้เหรอครับ ผมไม่ได้ไม่ไว้วางใจฝ่ายปกครองหรือตำรวจนะครับแต่ประวัติศาสตร์ความเป็นมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นครับแต่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจที่ดีก็มี
อืม
แต่ที่ดีๆเหล่านั้นเนี่ยถามว่ากล้าทำอะไรบ้าง อย่างดีก็ปิดปากเงียบครับ
แล้วก็ทำตาปริบๆไม่กล้าที่จะโต้แย้งอะไรอืม
ตาปิดๆก็ไม่กล้าทำครับหลับตาไม่ยอมมองเห็นความจริงในพื้นที่
ครับ หลับตาเลย ครับ
เพราะว่ากลไกของตำรวจ ที่ซื้อเสียงหรือกลไกของฝ่ายปกครองที่ร่วมกันซื้อเสียงให้นักการเมืองนั้น
ครับ
มีอยู่จริงครับไม่เชื่อไปถามกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือพี่น้องประชาชนในชนบททั่วประเทศดูได้
ครับ
และที่ผมไม่เห็นด้วยกับหลักการใหม่ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับการจะยุบควบรวม ผู้ตรวจการแผ่นดิน
อ่าครับ
กับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ครับ
เดิมสององค์กรนี้เป็นองค์กรอิสระอยู่แล้วครับ
ครับ
ถามว่า จะยุบรวมทำไม ผู้ตรวจการแผ่นดิน ท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เพิ่งพูดเมื่อสองวันก่อน
ครับ
บอกว่าเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ได้ดีมาก
ครับ
รักษาความยุติธรรมให้แผ่นดิน หรือว่า ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
ทำหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ให้ดำเนินการถอดยศพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ครับ
ไปทิ่มแทงใจใครครับ
อืม <chuckles>
นี่ครับผลงานของผู้ตรวจการแผ่นดินกล้าชี้ ว่าการที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรกระทำความผิดนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน้าที่ต้องถอดยศพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ครับ
แต่ทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ถอด เป็นเพราะอะไร เพราะถูกระบบทักษิณเนี่ยยังครอบงำอยู่ จนถึงยุคนี้คือยุคที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ ซึ่งหลักการสากลทั่วไปเรื่องผู้ตรวจการแผ่นดินเรื่อง Ombudsman นี่ก็เป็นหลักการที่ทุกคนรู้ดีว่าก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ได้ไปรวมกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นอีกแขนงหนึ่ง
คนละองค์กรเลยครับครับคนละองค์กรคนละหน้าที่
ครับ
ซึ่งถ้าลงไปในรายละเอียดเนี่ยมันมีรายละเอียดมากแต่ทั้งสองช่องทางเนี่ยเป็นช่องทางของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ครับ ครับอืมครับ
ที่จะ ได้ช่วยอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนบนแผ่นดินนี้
แต่ก็มี
ไม่ควรที่จะยุบควบรวม
ครับ
ครับ
มีความคิดหนึ่งที่บอกว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยมักจะถูกแทรกแซงจากต่างชาติเข้ามาที่คณะกรรมการนี้แล้วมักจะดำเนินการต่างๆเนี่ยทำให้การบริหารบ้านเมืองมีปัญหาเนี่ย ตรงนี้จะอธิบายยังไงครับ
คือผมคิดว่า ต่างชาติเนี่ยไม่ได้แทรกแซงคณะกรรมการสิทธิ์นะครับ
ครับ
แต่ ต่างประเทศเนี่ยบางแห่ง
ครับ
อาจจะใช้องค์กรพัฒนาเอกชนด้านสิทธิมนุษยชน
อืมครับ
นะครับเป็นเครื่องมือ
ใช้ เอ็นจีโอ ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างนี้ครับ สิ่งนั้นมันมีอยู่จริงครับใช้เป็นเครื่องมือจริง ผมไม่ได้ระบุนะครับว่าองค์กรไหน
ครับ
แต่บางทีครับพวก เสื้อแดงครับ
ครับ
ก็มาตั้ง กลุ่มทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนแต่จริงๆแล้ว
อืม ครับ
ไม่ใช่เป็นกลุ่มอะไรครับเป็นทนายความของคนเสื้อแดงเช่นนายวินยัตชาติมนตรี
อืม อืมครับ
อันนี้ก็ชัดเจนครับก็เป็นทนายความของนายณัฐวุฒิ
<chuckles> ท่านผู้ชมทราบดีแล้วครับ
เป็นทนายความของนายจตุพร นะครับ
อืม
แต่